คุณคะ
นี่ เธอคิดจะทำอะไร
ไม่มีอะไรค่ะ
ดี ถ้าไม่มีอะไรก็ดีแล้วอย่าทำตัววุ่นวาย
คุณผู้หญิงรับอะไรเพิ่มไหมคะ
เอาราดหน้าทะเลค่ะ ออมเล็ตแล้วก็ ราสเบอร์รี่สมูทตี้ค่ะ
ค่ะ ฉันขอทวนเมนูนะคะ เออแล้วคุณผู้ชายรับอะไรเพิ่มไหมคะ
อืม งั้นผมขอกาแฟร้อนแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตเก็บจานเลยนะคะ ขอประทานโทษนะคะ ขอประทานโทษค่ะ
นี่ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ ห้องน้ำอยู่ไหน
ตรงไปเลี้ยวซ้ายนะคะ คุณเอากุญแจนี่ไปนะคะ รถของฉันจอดอยู่ที่หลังร้าน พอไปถึงคุณกดรีโมทแล้วก็เข้าไปนั่งรอข้างในรถ เดี๋ยวฉันรีบตามไปค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ผู้จัดการคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
มีอะไรเปียโน
คือผู้หญิงโตโน้นนะคะเขามาขอความช่วยเหลือ ฉันเลยให้เขาไปนั่งรออยู่ที่รถของฉันที่หลังร้าน ผู้จัดการช่วยโทรแจ้งตำรวจได้ไหมคะ ฉันกลัวผู้ชายที่มาด้วยเขาจะทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนั้นนะคะ
เปียโน ฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา เธอนี่ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆเลย
นั่นไงคะ ผู้ชายคนนั้นไงคะ
เฮ้ย มันหายไปไหนวะ นี่ฝีมือแกใช่ไหมเด็กเสิร์ฟ แกเห็นบ้างไหมแฟนฉันหายไปไหน
เมื่อกี้ยังเห็นนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
นี่แกแน่ใจว่าแกไม่รู้ใช่ไหมฮะ แกอยากให้ฉันพังร้านนี่ไหม
เออฉันเห็นเธอเดินไปทางหลังร้านนู่นนะคะ
ผู้จัดการ
เงียบไปเลยนะเปียโน ฉันเห็นเธอเดินไปหลังร้านจริงๆนะคะ น่าจะไปตรงรถคันสีเทาดำอะค่ะ คุณไปดูเลยค่ะ แต่อย่าพังร้านฉันเลยนะคะ
นี่ ฉันถือซะว่าแกอยู่เป็น
ผู้จัดการทำไมถึงทำแบบนี้คะ
ก็ถ้าเขาพังร้านเราขึ้นมาจะทำยังไง
แล้วถ้าเกิดหมอนั่นทำร้ายผู้หญิงคนนั้นจนตาย นักข่าวก็จะแห่มาทำข่าวที่ร้านเราแล้วทุกคนก็จะเกิดข้อสงสัยว่าทำไมเราถึงไม่ช่วยผู้หญิงคนนั้นแบบเนี้ยผู้จัดการนั่นแหละที่จะโดนชาวโซเชียลเขาลุมด่าลุมประณาม ผู้จัดการต้องการแบบนั้นเหรอคะ แล้วถ้าผู้จัดการไม่อยากให้เกิดเรื่องอ่ะรีบโทรหาตำรวจเร็วเข้าค่ะส่วนฉันอ่ะจะรีบไปถ่วงเวลาไว้
แบม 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 เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะผมบอกให้คุณลงมาเร็วๆ
ไม่ ฉันไม่ลง ฉันจะไม่กลับไปอยู่กับแกอีกแล้ว
ออกมา นางแบมฉันบอกให้แกลงมาฮะแกอยากลองของกับฉันใช่ไหมได้ แกลืมไปหรือเปล่าว่าหมัดฉันเนี่ยมันหนักขนาดไหนลงมา นี่ฉันบอกให้ลงมาไงนางแบมเร็วๆ
หยุดนะนี่คุณจะทำอะไรอะฮะ
นี่นางเด็กเสิร์ฟ แกมาก็ดีแล้วรีบเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆ
ไม่ คุณจะทำร้ายผู้หญิงคนนี้ฉันไม่เปิดให้หรอก
แกนี่มันชอบยุ่งเรื่องของผัวเมียไม่เข้าเรื่องเลยจริงๆนะฮะฉันบอกให้เปิดก็เปิดดิวะ
ถ้าคุณมองว่าเขาเป็นเมียทำไมไม่พูดจากันดีๆทำไมต้องทำรุนแรงกับเขาด้วย
แกนี่มันแสงจริงนะต่อปากต่อคำเก่งดีนะอยากตายใช่ไหมฮะ
เฮ้ยแก เรื่องผัวเมียฉันไม่ยุ่งแล้วก็ได้
ไม่นะคะ อย่านะคะ คุณต้องช่วยฉันนะคะ
ขอโทษนะคะ ฉันยังไม่อยากตายอ่ะ
แบมออกมา
ไม่ ปล่อยฉันนะ ฉันไม่อยากไปกับแก
นี่คุณเบาๆหน่อยสิฉันว่า
อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นถ้าแกไม่อยากเจ็บตัวอยู่เฉยดีกว่า
เรียบร้อยแล้ว
โทรแจ้งตำรวจหรือยังคะ
โทรแล้วโทรแล้ว
ฟังให้ดีนะฉันโทรแจ้งตำรวจแล้วเดี๋ยวตำรวจก็มาพอเจอตำรวจอะช่วยเก่งให้เหมือนเมื่อกี้ด้วยนะ
เอ้ยนี่พวกแก
ขอบคุณพวกคุณมากนะคะ ที่ช่วยชีวิตฉันไว้
ไม่เป็นไรค่ะความรุนแรงในครอบครัวเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุด พวกเราไม่ควรเมินเฉยเวลาคนขอความช่วยเหลือ ใช่ไหมคะผู้จัดการ
จับตัวมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ
เฮ้ย ไออาร์ต นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
เป็นไง เมนูไก่ย่างสูตรใหม่ของฉันน่ะแกว่าเขาทาปะ
เข้าท่าบ้าอะไรของแกวะ นี่แกเล่นพิเรนอะไรเนี่ย แกเอาไก่ไปย่างในลูกแตงโม
ฉันไม่ได้เล่นพี่เลนเลยนะเว้ย ฉันเนี่ยจริงจัง ฉันคิดเมนูนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปขอสาวอะ
ขอสาว ขอใครวะ
โห แกก็รู้นี่ว่า ทั้งชีวิตฉันเนี่ย ฉันก็ชอบผู้หญิงคนเดียวมาตลอดอะ
นี่แกหมายถึงน้ำว้าลูกสาวเศรษฐีที่ดิน ที่พ่อเขาเพิ่งเสียไปอะนะ
ก็เออนะสิวะ นี่แกไม่รู้เหรอวะว่าน้ำว้าเนี่ยเขาประกาศหาเจ้าบ่าวให้ไปแต่งงานกับเขาเพื่อช่วยดูแลทรัพย์สินหลักหลังจากที่พ่อเขาเสีย
แต่อาร์ตแกจะเอาไก่กับลูกแตงโม ไปเป็นสินสอดสู่ขอลูกสาวเศรษฐีอย่างน้ำว้าน่ะนะเขาคงจะเอาแกหรอก
โหยถ้าเขาเห็นความตั้งใจของฉันนะเว้ยเขาก็น่าจะให้โอกาสฉันบ้างแหละ
แต่ถ้าเป็นฉันนะเว้ย ทั้งสวยทั้งรวยแบบน้ำว้า ฉันไม่เลือกผู้ชายบ้านนอกที่เอาไก่ย่างกับลูกแตงโมมาเป็นสินสอดหรอก ฉันคงไปเลือกผู้ชายรวยๆมากกว่าว่ะ
เฮ้ย นี่ แกเพื่อนฉันหรือเปล่าวะ โอ้ยไม่ให้กำลังใจกันเลย
ก็เพราะว่าฉันเนี่ยเห็นแกเป็นเพื่อนไงล่ะ ฉันถึงพูดความจริงเพื่อเตือนสติแก
แกมันจะไปรู้อะไร ไอ้ไก่ย่างแตงโมเนี่ยนะมันมีอะไรลึกซึ้งมากกว่านั้นอีก มากกว่าเงินทองสิ่งนะเว้ย
เออ ตามใจแกแล้วกัน ถ้าคิดว่าแกทำแบบเนี้ยแล้วเขาจะเลือกแกฉันก็ไม่ห้ามแกแหละ แต่ถ้าผิดหวังร้องไห้เสียใจมา อย่ามาให้ฉันปลอบแล้วกัน ไปละ
โธ่ ฉันปลอบตัวเองก็ได้เว้ย นี่ โอ๊ย
อาร์ต
สวัสดีครับ ผมเห็นว่าคุณน้ำว้าเนี่ยประกาศตามหาเจ้าบ่าวผมก็เลยมาสมัครครับ
คุณมาสมัครเป็นเจ้าบ่าวของฉันเหรอคะ
ใช่ครับ ผมหวังว่าคุณน้ำว้าจะไม่รังเกียจผู้ชายบ้านนอกแบบผมนะครับ
แล้วนี่อะไรอะคะ
ไก่ย่างแตงโมครับ
ไก่ย่างแตงโม ฉันไม่เคยได้ยินเลยอะค่ะ เคยได้ยินแต่ ปลาย่างแตงโมอะ
อ๋อมันเป็นเมนูที่ผมเพิ่งคิดค้นขึ้นมาได้ครับเพื่อที่จะเป็นสินสอดมาสู่ขอคุณ
สินสอดเหรอคะ นี่คุณเอาไก่ย่างแตงโมมาเป็นสินสอดสู่ขอฉันเหรอคะ
ครับ โอ๊ย
สวัสดีครับคุณน้ำว้า ผมชื่อเบนะครับ เป็นไฮโซมาจากกรุงเทพครับ ผมได้ยินข่าวว่าคุณน้ำว้าเนี่ยรับสมัครเจ้าบ่าวที่จะมาดูแลทรัพย์สิน พอผมรู้เรื่องนี้เนี่ย ผมก็เลยต้องมาที่นี่ครับ มาสมัครเป็นเจ้าบ่าวของคุณน้ำว้า พร้อมทรัพย์สินมูลค่า 30 ล้านบาทครับ แล้วนี่แกเป็นใครเนี่ย ดูจากลักษณะท่าทางแล้วเนี่ย คงไม่ได้มาสมัครเป็นเจ้าบ่าวของคุณน้ำว้าใช่ไหม
ถ้าผมจะมาสมัครมันผิดตรงไหนล่ะครับ
ผิดเหรอ เฮ้ยนี่ก่อนออกมาจากบ้านเนี่ยได้ดูสารรูปตัวเองบ้างหรือเปล่า ฮะแล้วนี่อะไรเนี่ย นี่ เตรียมของแบบนี้มาให้คุณน้ำว้าเหรอ <laughs> นี่ดูอย่างฉันเนี่ยถ้าจะแข่งกับฉันนี่นะต้องหาให้ได้เท่าฉันหรือไม่ก็มากกว่าเข้าใจไหม
ผมมาที่เนี่ย ไม่ได้มาแข่งกับใครครับ ผมมาเพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณน้ำว้าเห็นความตั้งใจของผม
ตั้งใจงั้นเหรอ ตั้งใจอะไรกันนี่ถ้าแกตั้งใจนะก็หาได้30 ล้านบาทอย่างฉันดิ
เออ อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ ฉันว่าเชิญพวกคุณสองคนเนี่ยเข้าไปในบ้านก่อนดีกว่าค่ะ
คุณน้ำว้าครับ ผมว่าคุณน้ำว้าเลือกเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ก่อนที่ฉันจะเลือกเนี่ย ฉันขอเช็คให้แน่ใจก่อนนะคะ ว่าคนไหนเนี่ยเข้ากับฉันได้จริง
นี่คุณน้ำว้าจะเช็คอะไรเหรอครับเป็นผมเนี่ยผมไม่ลังเลเลยนะครับมูลค่าสินสอดทั้ง30 ล้านน่ะ
ๆ ฉันจะเลือกคุณค่ะ ถ้าคุณสามารถอยู่บ้านนอกกับฉันได้ มาช่วยฉันดูแลสวนแล้วก็ที่ดินของพ่อฉันได้
อะไรนะ นี่คุณน้ำว้าจะให้ผมไปอยู่บ้านนอกเนี่ยนะ คุณน้ำว้าไปถึงทายาทเศรษฐีเนี่ยให้ผมไปทำสวนอยู่บ้านนอกเนี่ยนะผมไม่เอาหรอกผมว่าคุณน้ำว้าเนี่ยขายทรัพย์สินของคุณน้ำว้าแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพกับผมดีกว่า
ไม่ค่ะ ฉันจะไม่มีทางทำแบบนั้นเป็นอันขาด ฉันจะไม่มีทางขายทรัพย์สินและที่ดินของพ่อฉันเป็นอันขาด
นี่คุณโง่หรือเปล่าเนี่ย
นี่คุณครับ กรุณาพูดจาให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะครับ ทรัพย์สินและที่ดินน่ะเป็นของคุณน้ำว้า คุณน้ำว้ามีสิทธิ์ขายหรือไม่ขายก็ได้ครับ
นี่ถ้าแต่งงานกันไปแล้วเนี่ย ทรัพย์สินของสามีมันก็เหมือนกับทรัพย์สินของภรรยานั่นแหละ
นี่คุณ แสดงว่าที่คุณมาที่เนี่ย มาขอคุณน้ำว้าแต่งงานเนี่ย ก็เพื่อทรัพย์สินนะสิครับ
อย่ามาทำพูดเลยแกเองก็หวังทรัพย์สินเหมือนกันนั่นแหละ อย่ามาทำพูดจาเป็นพระเอกเลย และนี่อะไรฮะไก่กับแตงโมเนี่ยนะดูกันรู้ว่ามีแต่ตัวแกเองเนี่ยก็หวังตกถังข้าวสารเหมือนกันนะสิท่า
นี่คุณครับ อย่าเอาผมเนี่ยไปเปรียบเทียบคุณเลยนะ ถึงผมจะจนเนี่ย ผมก็ไม่ได้คิดที่จะแต่งงานคุณน้ำว้าเพื่อหวังผลประโยชน์แบบคุณ
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ
หยุดทะเลาะกันได้แล้วค่ะ สรุปว่ายังไงคะคุณเบย์คุณจะยอมรับเงื่อนไขของฉันหรือเปล่าคะ
ยอมรับก็โง่แล้วสิฮะถ้าจะให้ผมเอาเงิน30 ล้านบาทมาให้คุณแล้วต้องไปเป็นคนสวนอยู่บ้านนอกเนี่ยนะผมไม่เอาหรอกใครจะโง่ถามผมว่าผมกลับดีกว่าเสียเวลาว่ะ
เหลือแค่คุณแล้วนะคะ คุณจะยอมรับเงื่อนไขของฉันหรือเปล่าคะ
ถ้าคุณยอมรับสินสอดของผมอะ เงื่อนไขของคุณทุกข้อ ผมรับได้หมดครับ
ฉันถามคุณจริงๆนะคะ นี่คุณตั้งใจจะเล่นตลกอะไรอะคะ ถึงเอาไก่ย่างแตงโมมาเป็นสินสอดให้ฉันน่ะ
เออ ผมไม่ได้เล่นตลกนะครับ คือ ผมรู้ครับ ว่าฐานะของผมมันจนอะผมก็เลย ตั้งใจทำเมนูนี้มาให้คุณครับ
แล้วทำไมคุณถึงเอาไก่ย่างแตงโมนี่มาเป็นสินสอดสู่ขอฉันล่ะคะ
ลองชิมดูก่อนไหมครับ นี่ครับ
อืม อร่อยมากเลยค่ะ ได้ทั้งรสชาติของไก่ย่าง แล้วก็รสชาติของแตงโมอ่ะ ตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่เคยกินไก่ย่างอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ
ผมบอกให้ก็ได้ครับว่าทำไมผมถึงต้องเอาแตงโมไก่ย่างมาเป็นสินสอดสู่ขอคุณน้ำว้า เพราะว่าผมรู้ครับ ว่ามันเป็นของโปรดของคุณอะ
คุณ รู้ได้ยังไงคะ
อะไรที่เกี่ยวกับคุณอะ ผมรู้หมดแล้วครับ
เจ๊ เอาไก่ย่างหนึ่งตัวจ้ะ
เอ้า กินแตงโมอีกแล้วเหรอ คนอะไรกินไก่ย่างกับแตงโมได้แทบทุกวัน
เอาก็คนมันชอบนี่เจ๊
ก็รู้ว่าชอบ แต่กินแบบนี้ทุกวันไม่เบื่อบ้างเหรอ
ไม่เบื่อหรอกเจ๊ ถ้าโลกนี้นะ เหลืออาหารแค่สองอย่างเนี่ย ฉันก็ขอเลือกเป็นแตงโมไก่ย่างนี่แหละ
แหม พูดซะขนาดเนี้ย คนที่จะมาเป็นสามีในอนาคตก็ต้องรวยมากเลยละสิ ถึงจะมีเงินซื้อแตงโมกับไก่ย่างให้กินทุกวันน่ะ
ไม่ต้องรวยมากก็ได้เจ๊ ฉันขอแค่คนที่ย่างไก่แล้วก็ปลูกแตงโมเก่งก็พอ
หลังจากที่ผมรู้แบบนั้น ผมก็กลับมาปลูกแตงโมแล้วก็เลี้ยงไก่ คุณเป็นแรงบันดาลใจทำให้ผมทำแบบนี้นะครับ
นี่คุณ ลงทุนปลูกแตงโมแล้วก็เลี้ยงไก่เพื่อฉันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ที่บ้านของผมอ่ะกลายเป็นสวนแตงโมกับฟาร์มไก่ไปแล้วครับ
ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่ามีใครบางคนทำเพื่อฉันขนาดนี้
ผมยอมรับก็ได้ครับ ว่าแต่ก่อนอ่ะ ผมได้แค่แอบมองคุณน้ำว้า เพราะว่าผมรู้ตัวเองดีครับว่าฐานะของเราสองคนเนี่ยมันแตกต่างกันมาก คุณคงไม่ได้สนใจในตัวผมอะ แต่ พอผมได้ยินคำพูดของคุณในวันนั้นแล้ว มันทำให้ผมมีความหวังขึ้นมาทันทีครับ
ฉันน่ะ สามารถหาผู้ชายรวยๆมาเป็นสามีได้นะคะแต่จะมีผู้ชายสักกี่คนคะ ที่ยอมทำสวนแตงโมเลี้ยงไก่แล้วก็ฝึกย่างไก่จนอร่อยขนาดนี้เพื่อฉันน่ะ
ผมไม่มีเงินทองมาพิสูจน์ความจริงใจหรอกนะครับ ผมมีก็เพียงแต่ การกระทำนี่แหละครับ
เงินทองอ่ะฉันมีมากแล้วล่ะค่ะ ฉันขอแค่คนที่จริงใจกับฉันก็พอ คุณอาร์ตคะ ฉันเลือกคุณเป็นเจ้าบ่าวค่ะ
จริงเหรอครับ ชัยโย แค่นี้มันก็คุ้มแล้วครับที่ผมปลูกแตงโมกับเลี้ยงไก่มาตั้งหลายเดือนนะ
ยินดีด้วยเพื่อน
เฮ้ยพัน สบายดีไหมเนี่ย
สบายดีเพื่อน ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะเพื่อน
เฮ้ยสอน
ไง เฮ้ยเดี๋ยวไก่เดี๋ยวอย่าลืมให้ด้วยนะ ยินดีด้วยนะครับ
ไม่ขายลูกชิ้นไงวะวันเนี้ย
ไม่ขายมาเพื่อเองเลย
ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะน้ำว้า ต่อไปเนี้ยคงไม่ต้องไปซื้อไก่ร้านฉันแล้วละมั้ง มีคนย่างไก่ให้กินทุกวันแล้วอะ
ยังไงก็ขอบคุณที่มางานแต่งฉันนะคะเจ๊
ต้องมาสิ ก็เธอเป็นลูกค้าประจำร้านฉันนี่
ยินดีด้วยนะเว้ยเพื่อน ยินดีด้วยครับ บอกตรงนะเว้ยอาร์ตฉันนี่ยังอึ้งอยู่เลยว่ะ เอาไก่ย่างแตงโมไปขอสาวแต่งงาน ว่าอึ้งแล้ว สาวตอบตกลงแต่งงานเนี่ยอึ้งยิ่งกว่า
<laughs> นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ของแบบเนี้ยมันอยู่ที่การกระทำและความตั้งใจเว้ย
เออ งั้นฉันก็ขอให้แก แล้วก็ว่าที่เมียของแกมีความสุขมากๆ แอบชอบมาตั้งนานแล้วเนี่ย สมหวังสักทีนะ
ขอบใจมากนะเพื่อน